สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาเช็คกราฟทองคำไปด้วยกันนะครับ ในเช้าวันอังคารที่ 23 กันยายนเนาะ ก่อนอื่นนะครับ ถ้าคิดว่าคลิปผมมีสาระและมีประโยชน์ก็ฝากกดติดตามกดไลค์ คอมเมนต์และแชร์ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนใน time frame day เนาะ time frame day นะครับ เมื่อวาน time frame day แทบจะไม่ให้โอกาสได้เข้าไม้เลย เพราะ time frame day ไม่ได้มีการย่อลงมาเยอะ ถูกไหมครับ จากนั้นก็เบรกขึ้นไปชนต้าน ถูกไหมชนต้านเลยไส้ด้วย แล้วก็ทำ high ไป แต่ไม่ถึงต้านไหนครับ ไม่ถึงต้าน 50 ไม่ถึงต้าน 50 คุณดูนะครับ มันทำ all time high ไว้ที่เท่าไหร่ 3749.17 อันนี้คือสิ่งที่ผมบอกก่อนหน้านี้ไว้อยู่แล้วด้วยว่า ต้านแต่ละต้านมันจะมีต้านจิตวิทยาหลักร้อย แล้วถ้าหากว่ามันไม่มีจิตวิทยาหลักร้อย หลักสิบไปจนถึง 50 60 70 80 90 เป็นแนวต้านจิตวิทยาหลักสิบได้หมด ถูกไหมครับ อันนี้เห็นไหมครับ ยกตัวขึ้นไม่ชน 50 แล้วก็จากนั้นก็ปิดแท่งเทียน ถูกไหมดึงไส้กลับเล็กน้อยปิดแท่งเทียน ซึ่งตรงนี้ต้องมารอดูว่าแท่งนี้จะยกตัวขึ้นชน 50ไหม ถ้าชน 50 ถูกไหมครับ 5หลัก 5 หลัก 10 พวกนี้มันเป็นแนวรับแนวต้านที่คอมพิวเตอร์เล่นกัน หรือ grid trading เขาเล่นกัน ถูกไหมครับ เพราะคอมพิวเตอร์เขาเห็นแค่อะไรครับ เห็นรับต้านไส้แล้วก็ grid แล้วก็ตัวเลขหลัก 5 หลัก 10 ที่เป็นเลขถ้วน เนี่ยคือคอมพิวเตอร์เขาเทรดตรงนี้กัน เพราะฉะนั้นเวลาเราดูเรารู้แล้วว่าตรงนี้จะมีคอมพิวเตอร์รออยู่เห็นไหม3750 แต่แท่งนี้ยกตัวขึ้นไม่ถึง แล้วก็ปิดแท่งเทียนไปเห็นไหมครับ เมื่อ7โมง แล้วตอนนี้เปิดแท่งใหม่มากำลังจะย่อ แต่จะย่อหรือเปล่า หรือจะย่อลึกแค่ไหนเราไม่รู้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปดูใน time frame ที่เล็กลงก่อนว่ามันจะย่อได้ถึงตรงไหน แต่ที่แน่ๆแท่งที่แล้วที่มันได้สร้าง pattern การกลับตัวฝั่ง buy ของ time frame day ถูกไหมครับ อันนั้นนะสมบูรณ์อยู่แล้วถูกไหมครับ แล้วผมบอกว่ามันจะขึ้น แต่มันอาจจะย่อก่อนก็ได้ แต่มันดันไม่ย่อไม่เปิดโอกาสให้คุณได้เข้าเลย ถูกไหมครับ คุณก็ต้องไปดูใน time frame ที่เล็กอย่าง H4 H1 แต่ H4 มันจะดีกว่า แต่ H1 มันจะมีโอกาสได้มาเยอะกว่า ถ้าพูดกันตรงๆนะ ซึ่งตอนนี้เราก็ต้องดูแล้วว่า day จบแท่งแบบนี้แล้ว day สามารถที่จะปิดแท่งเทียนอยู่เหนือไส้ของแท่งก่อนหน้าได้ เพราะฉะนั้นเปิดแท่งใหม่วันนี้ day มีสิทธิ์ที่จะย่อลงมาทำไส้ไม่มาก แล้วก็ยกตัวขึ้นต่อเพราะอะไรครับ เพราะว่าที่ผ่านมานะครับ เราไม่ได้เล่น buy กัน เราดันยกตัวขึ้น คิดว่ามันสูงแล้วเราก็ไล่ sell ไล่ sell ไล่ sell ทีเนี้ยพอมีคนไล่ sell เยอะเกินไป นั่นคือหลักจิตวิทยาของเม่าถูกไหมครับ พอเม่ามองว่ามันสูงมากเกินไปแล้ว แล้วกลัวว่าเดี๋ยวจะติดดอยไม้ buy เม่าก็จะไล่ sell ไล่ sell ไล่ sell ไปเรื่อยๆ ไม่ว่าจะราคาไหนนะครับ เม่าก็จะคิดว่า ไม้มันสูงแล้ว แท่งมันสูงแล้ว ราคาสูงมากแล้วเราจะ sell ดีกว่า แต่ในเมื่อถ้าคนยังไม่เลิก sell กราฟก็ยังยกตัวขึ้นได้เรื่อยๆ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าหลอกให้คนเชื่อว่ามันสูงแล้วก็ sell ต่อไป สูงแล้วก็ sell ต่อไป จนกว่าคนจะไม่กล้าที่จะ sell แล้วยอมเชื่อแล้วจริงๆว่ากราฟจะขึ้น ทีเนี้ยจังหวะที่กราฟจะขึ้นมันจะกดตัวลงมาเนี่ย sideway ประมาณสักเป็นหมื่นจุด20,000จุดก็ได้ ถูกไหมครับ มันไม่ได้ให้โอกาสให้คุณได้เล่นไปเรื่อยๆอย่างนี้ ถูกไหมถ้าสมมติว่าเมื่อไหร่ที่เมาเริ่มไม่เอา sell ละแล้วเปลี่ยนไปเล่น buy แทน จังหวะนั้นแหละครับกราฟจะกดตัวลงมาแล้วชนรับ ชนรับแล้วจะล่อ buy แล้วจากนั้นก็ทุบลงมาเยอะๆ เป็นหมื่นจุดก็เป็นไปได้ เป็น20,000จุดก็เป็นไปได้ อาจจะกลับมาที่3,500ก็เป็นไปได้ถูกไหมครับ เพราะว่ามันยังมี gap ที่ยังไม่ได้เคลียร์เลยใน time frame day คุณดูดีๆ มันมี ไม่ใช่ไม่มี ถูกไหมครับ ตรงนี้ก็มีเนี่ยเห็นไหมตรงนี้ก็มี ถ้ามันจะกลับมาเคลียร์จริงๆ แปลว่าถ้ามันจะทุบจากราคาปัจจุบันตรงนี้ มันจะกดตัวลงมา20,000กว่าจุด เป็นไปได้ไหม เป็นไปได้ครับ เพราะฉะนั้นเราต้องมาดูให้ละเอียดว่าเราจะเล่นยังไง ถูกไหม ว่าเราจะเล่นยังไงให้ปลอดภัย เนาะ ซึ่งเวลาเราเล่นเราดูพยายามดูให้ออกว่าเนี่ย ถ้า price action ฝั่ง sell ยังไม่สร้างสำเร็จและสมบูรณ์เราจะไม่เล่น เราจะเล่นต่อเมื่อมันสร้าง เห็นไหมครับ อย่างตรงเนี้ยมันสร้างจริง แต่สุดท้ายแล้วมันกลับตาลปัตรก็คือมันก็สร้าง price action ฝั่ง buy อีกที่สำเร็จสมบูรณ์ ผมก็บอกแล้วว่าถ้าอย่างนั้น buy ก็กลับมาแข็งแรงเพราะอะไรครับ มันไม่ทำลายรับถัดไปเห็นไหมครับ ตรงนี้ มันไม่ทำลายรับตรงนี้ แล้วมันสร้างแนวรับใหม่ที่สูงขึ้นอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับ เห็นไหมสร้างแนวรับใหม่สูงขึ้นแล้วยกตัวขึ้นชนต้านทำลายต้านได้ อันนี้ผมก็บอกแล้วว่า price action ฝั่ง buy กลับมาแข็งแรงแล้วพร้อมยกต่อ แต่จะยกเมื่อไหร่ไม่รู้ อาจจะกลับมาเคลียร์ก่อนหรือเปล่า ซึ่งมันไม่กลับมาเคลียร์เมื่อวานไม่กลับมาเลยถูกไหมครับ sideway แค่แท่งเล็กๆในแท่งเนี้ยที่มันเปิดตอนตี 5แล้ว7 โมงเปิดแท่งใหม่มากดทำไส้นิดเดียว แล้วก็ยกตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องชนต้านเบรกชนต้านชนต้าน จุดกลับตัวชนต้าน all time high แล้วเบรกไปเลย แล้วเบรกจากราคาเนี่ยจาก all time high นะครับ 3707 ยกตัวขึ้นมา 4,000 จุด มาทำ all time high ใหม่อีกทีหนึ่งเนี่ยคือ all time high ใหม่ของ time frame day เนาะซึ่งในกรณีอย่างเงี้ย price action ตอนนี้เป็นของฝั่ง buy ไหม ยังเป็นครับ จนกว่ามันจะสร้างจุดกลับตัวฝั่ง sell จะใน time frame day ก็ดี จะใน time frame H4 ก็ดี ก็อย่างที่บอกอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้า H4 สร้าง price action การกลับตัวฝั่ง sell ที่สำเร็จสมบูรณ์ตรงนี้ แล้ว day อาจจะต้องมีการมาเคลียร์ไส้ตรงนี้ถูกไหมครับ แต่ไม่ถึงไส้ เพราะฉะนั้นมันก็มีสิทธิ์ที่จะสร้าง price action การกลับตัวถูกไหมครับ ฝั่ง sell ใน time frame H4 เดี๋ยวนะ แล้วก็มีสิทธิ์ที่จะสร้าง price action การกลับตัวฝั่ง sell ใน time frame H4 แล้วลงมาก็เป็นไปได้ถูกไหม ก็คือมันอาจจะทำแบบนี้ ย่อของ time frame day ใช่ไหมครับ time frame day ก็จะย่อ แล้วดึงไส้กลับยกตัวขึ้น ถูกไหมครับ หรือย่อแล้วดึงไส้กลับปิดเป็นแท่งแดง เพื่อสร้างแนวต้านเอาไว้ล่อ sell ถูกไหมครับ ถูกไหมครับ อย่างเงี้ยอาจจะย่อลงมาปิดเป็นแท่งแดง แล้วสร้างแนวต้านเอาไว้ล่อ sell ถูกไหมครับ แล้วก็ยกตัวขึ้น ย่อลงมาหน่อยนึงแล้วก็ชนต้าน ก็คือชนต้านตรงนี้ ก็คือสร้างแนวต้านแล้วก็ชนต้านแล้วก็เบรกไปใหม่ อันนี้คือสิ่งที่มันมีสิทธิ์ที่จะเกิดขึ้น ถูกไหม หรืออย่างที่มันจะเกิดขึ้นก็คืออะไรครับ อย่างที่มันจะเกิดขึ้นก็คืออะไร มันก็มีสิทธิ์ที่จะ กดตัวลงมา ถูกไหม กดตัวลงมาแบบนี้ ยก เคลียร์ ทุบลงมาใหม่ มาเด้งที่ไส้นี้แทน ถูกไหมครับ ไส้แรกไม่เอาไส้แรกเด้งแล้วกดตัวลงต่อมาเด้งที่ไส้นี้แทน แล้วก็สร้างจุดกลับตัวไปใหม่ แล้วก็ชนต้าน แล้วก็เบรกแล้วก็ชนต้านอีกทีหนึ่งแล้วก็เบรก อันนี้ก็คือความเป็นไปได้ ถูกไหมครับ ก็อย่างที่บอกคือ day อาจจะทำแบบนี้ หรือ day อาจจะแค่กดตัวลงมา ทำไส้แล้วดึงไส้กลับ หรืออาจจะกดตัวลงมาปิดเป็นแท่งแดง เพื่อที่จะเปิดแท่งใหม่มายกตัวขึ้นชนต้าน ก็คือล่อ sell เหมือนอย่างตรงนี้ สร้างแนวต้านเอาไว้ล่อ sell ถูกไหมครับ price action ฝั่ง sell จะแข็งแรงต่อเมื่อนะครับ time frame day อ่ะมันไม่ใช่แค่ทำลายแนวรับที่มันยกตัวขึ้นไป แต่มันทำลายแนวรับโซน sideway ด้วย อันเนี้ย price action ฝั่ง sell จะแข็งแรง แต่เห็นไหมครับ มันไม่แข็งแรง เพราะว่ามันไม่ยอมมาทำลายแนวรับโซน sideway ซึ่งเป็นแนวรับกระจุกที่อาจจะมีvolume ฝั่ง buy ที่เยอะพอสมควรเพื่อที่ให้มันทุบลงไป พอมันไม่มาทำลาย มันแค่ล่อ buy แล้วล่อคน follow sell แล้วมันก็ดึงไส้กลับ ถูกไหมครับ เพราะว่าคน follow sell อาจจะเยอะกว่าคน follow buy อาจจะเยอะกว่าคนที่ buy ที่แนวรับนี้ มันก็ดึงไส้กลับยกตัวขึ้นในแท่งใหม่ แล้วก็ยกตัวขึ้นชนต้านล่อ sell ไปเรื่อยๆด้วย ต่อให้คน buy ตรงนี้มีแค่ไหนก็ช่าง สุดท้ายตอนยกตัวขึ้นเขาก็มีสิทธิ์ที่จะมาไล่ sell ตามอยู่ดี เขาอาจจะมีไม้ buy มากำไรแล้ว แต่พอกราฟยกตัวขึ้นเขาก็อาจจะมีไม้ sell ที่ติดมา อยู่ดี ซึ่งก็จะทำให้เขาไม่ล็อกกำไรไว้ก็ ขาดทุนก็คือ sell ไปเรื่อยๆถูกไหมครับ เพื่อหวังแก้ไม้ด้วยเรื่อยๆ เนาะ อันนี้คือของ time frame day นะครับ ซึ่ง time frame day ก็อย่างที่บอกคือถ้า time frame day คือจะกดตัวลงมาทำไส้แล้วดึงไส้กลับ หรือกดตัวลงมาทำไส้แล้วปิดแท่งเทียนเป็นแท่งแดงสร้างจุดกลับตัวเพื่อเอาไว้ล่อ sell ก็เป็นไปได้ แต่ใน time frame H4 อาจจะสร้าง position การกลับตัวฝั่ง sell ถูกไหมครับ ตรงนี้คือไส้ของ day ใช่ไหม ตรงนี้คือไส้ของ day ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น time frame H4 มีสิทธิ์ที่จะทำแบบนี้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวทำให้ดูดีกว่า เดี๋ยวชี้ให้ดูเลยดีกว่า เพราะว่ามันจะง่ายกว่าเนาะ ตรงนี้มันมีไส้ของ H4 ถูกไหมครับ ซึ่งก็เป็นไส้ high ไส้ของ day ด้วย เพราะฉะนั้นไส้ของ H4 และ high ไส้ของ day H4 ถ้าสมมุติว่ามันทำแบบนี้ล่ะ ชนรับ ทำลายแนวรับปุ๊บ เท่ากับว่า price action การกลับตัวฝั่ง sell ใน time frame H4 นั้นสร้างสำเร็จและสมบูรณ์ จากนั้น H4 อาจจะมีการยกตัวขึ้นเคลียร์ ถูกไหมครับ ถ้ามันจะสร้างจุดกลับตัวของ H4 เพื่อที่จะเป็นระยะสั้นของ time frame day ที่จะลงไปเคลียร์ใช่ไหมแต่ H4 เป็นจุดกลับตัวที่สามารถลงมาได้ประมาณ 3-4,000 จุด H4 ก็มีสิทธิ์ที่จะกลับตัวแบบนี้ก็คือ อะไรครับ สร้าง price action การกลับตัวฝั่ง sell ที่สำเร็จสมบูรณ์ จากนั้นเปิดแท่งใหม่มายกตัวขึ้นไม่ถึงต้าน เห็นไหมไม่ถึงต้าน ย่อตัวลงชนรับ ถูกไหมครับ ชนรับทำลายรับ แล้วก็อาจจะทำลายรับอีกรับหนึ่งด้วยทำลายรับเสร็จปุ๊บ เปิดแท่งใหม่มายกตัวขึ้น ไม่ถึงต้าน เราก็หาไม้ sell ได้ใหม่ ในกรณีอย่างนี้ แต่ถ้าเราจะ sell เราก็ต้องดูว่าเรา sell ได้แค่ถึงจุดไหน เรามีสิทธิ์ที่จะ sell ได้แค่ถึงจุด high ไส้ของ day ตรงนี้ เพราะว่าอะไรครับ เราไม่รู้ว่ามันมาเด้งตรงนี้แล้วมันจะสร้างจุดกลับตัวไหม ก็อย่างเช่นสมมุติว่ายกตัวขึ้นคุณ sell มันกดตัวลงมาแล้วชนรับผ่านไส้แล้วมันมาถึงไส้นี้ หรืออาจจะมาไม่ถึงหรืออาจจะเกือบถึง สมมุติคุณ sell ที่ราคานี้ละ3733ถูกไหมครับ แล้วมันกดตัวลงมาชนรับ ชนรับผ่านไส้ทำ low แต่ไม่ถึงอีกรับ ไม่ถึงรับนี้ก็ได้ แล้วก็ไม่ถึง high ไส้นี้ด้วย เพราะว่า high ไส้นี้อาจจะมีคนรอ buy อยู่ถูกไหม อยู่ที่ประมาณ3707อ่ะ มันอาจจะกดตัวลงมาแค่ถึง3708แล้วจากนั้นคุณอาจจะต้องยอมที่จะปิดไม้ sell ไม่ว่าจะได้ที่ราคานี้ก็ดี ราคานี้ก็ดี คุณอาจจะต้องยอมที่จะปิดไม้ sell ตรงนี้ เพราะว่าอะไรครับ ถ้ามันกดตัวลงมาชน all time high ใหม่ มันก็จะมีคนที่รอ buy ถูกไหมครับ กราฟก็จะต้องทุบต่อ ซึ่งถ้าคุณ buy ก่อนที่มันจะชนไส้ all time high มันก็มีสิทธิ์ที่จะทำอะไรครับ ถ้ามันเด้งที่ไส้นี้ซึ่งเป็นไส้ day แล้วมันต้องการที่จะดึงไส้กลับใน time frame day แล้วยกตัวขึ้น เท่ากับว่า H4 ก็จะสร้าง price action การกลับตัวฝั่ง buy ตรงนี้ แล้วยกตัวขึ้นชนต้านปุ๊บชนต้านถูกไหมครับ พอทำลายต้านเสร็จปุ๊บย่อลงมาในแท่งใหม่อาจจะย่อไม่เยอะก็ได้อาจจะย่อเยอะก็ได้ ย่อลงมาในแท่งใหม่ แต่ไม่ถึงรับ แล้วก็ยกตัวขึ้นทำลายต้านอีกทีหนึ่งถูกไหมครับ แล้วกดตัวลงมาย่อลงมาเคลียร์แต่ไม่ถึงรับถูกไหมครับ แล้วก็ยกตัวขึ้นชนต้านแล้วก็เบรกในที่สุด อันนี้คือในกรณีที่ time frame H4 สร้างจุดกลับตัวฝั่ง sell ระยะสั้นแล้วกดตัวลงไปสัก 2 3 4 พันจุดก็ได้ เพื่อที่จะเคลียร์ไส้ของ time frame day ตรงนี้ถูกไหมเคลียร์ไส้ของ time frame day ตรงนี้ time frame day ก็คือกดตัวลงมาทำไส้แล้วดึงไส้กลับยกตัวขึ้น ส่วน time frame H4 ก็คือการที่ price action กลับตัวฝั่ง sell ทำหน้าที่ของมันเสร็จแล้ว price action กลับตัวฝั่ง buy ก็สร้างใหม่ แล้วก็ทำหน้าที่ของมันด้วยการที่ยกตัวขึ้นไปทำลายต้านถูกไหมครับพอทำลายต้านเสร็จปุ๊บย่อลงมาไม่ถึงรับ มันก็ยกตัวขึ้นต่ออย่างต่อเนื่อง ตามหน้าที่ ซึ่งใน time frame day ก็คือกดตัวลงมาทำไส้ถึงตรงนี้ แล้วก็ดึงไส้กลับถูกไหมครับ แล้วก็ดึงไส้กลับหมดแท่งยกตัวขึ้นเป็นแท่งเขียวแล้วก็เบรกขึ้นไป เห็นไหม นี่คือสิ่งที่เราจะต้องดูให้ออกแล้วดูให้เป็น ซึ่งมันมีประโยชน์กับพวกคุณมาก ถูกไหมครับ แล้วเมื่อมันยกตัวขึ้นมาถึงตรงนี้ทำ all time high ใหม่ มันก็มีสิ่งที่จะทำเหมือนเดิมคืออะไรครับ ย่อลงมา อาจจะทุบลงมาเลยก็ได้หนึ่งรอบให้คุณได้ไม้ buy หรืออาจจะปุ๊บยกเคลียร์ อาจจะกดตัวลงมาปุ๊บตั้งจุดกลับตัวฝั่ง sell ที่ไม่สำเร็จไอ้ที่สำเร็จแต่ยังไม่สมบูรณ์แล้วก็กดตัวลงมาอ้าวสมบูรณ์ละ สร้างแนวรับแล้วก็ทำลายแนวรับ ยกตัวขึ้น คุณจะ sell ก็แล้วแต่คุณ เห็นหรือยังพอคุณจะ sell เสร็จปุ๊บคุณก็ดูว่ามันจะกดตัวลงมาถึงแค่ไส้นี้ไหมแค่ตรงนี้ไหมเนี่ย high เก่าใช่ไหมมันกดตัวลงมาแค่ถึงตรงนี้ ถึงแถวๆนี้ แต่ไม่ถึงรับ หรืออาจจะเตลิด high นี้แต่กดตัวลงมาแต่ไม่ถึงรับ ซึ่งจากราคาปัจจุบันตรงนี้ที่คุณ sell ไว้ 64 ใช่ไหมกดตัวลงมาถึงประมาณนี้สัก 35 36 37 เนี่ย แล้วคุณ buy ถูกไหมครับ คุณได้ไม้ sell มาแล้ว มันกดตัวลงมา คุณคิดว่ากดตัวลงมาไม่ชนรับจุดกลับตัวตรงนี้ ซึ่งเป็นรับฐานราคา แล้วคุณ buy เสร็จปุ๊บ คุณก็ได้กำไรมาแล้วจากเดิมใช่ไหมที่กดตัวลงมาอย่างเงี้ย2,000กว่าจุด แล้วจากนั้นคุณก็หาไม้ buy จากการที่มันยังไม่ชนรับสำคัญ แล้วถ้ามันยกตัวขึ้นแบบนี้ เปิดแท่งใหม่มากดตัวลงไม่ถึงรับ ยกตัวขึ้นทำลายต้าน ย่อตัวลงมาใหม่ไม่ถึงรับ คุณก็ buy ถูกไหมครับ แล้วจากนั้นมันยกตัวขึ้นไปทำลายต้านอีก คุณจะปิดเก็บกำไรไม้เดิมก็ได้ถูกไหมครับ หรือไม่ปิดก็ได้ แต่พอมันย่อลงมาคุณก็ snowball เพิ่มอีกหนึ่งไม้ พอมันยกตัวขึ้นไปทำลายต้านถัดไปถูกไหมครับ กดตัวลงมาคุณก็ snowball เพิ่มอีกหนึ่งไม้เห็นไหมมันทำแบบนี้ได้เรื่อยๆถูกไหมครับ แค่คุณรู้ว่าคุณจะต้องทำอะไร คุณจะต้องเล่นยังไงถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือความรู้และความเข้าใจที่จะเล่น ถ้าคุณเข้าใจคุณก็เล่นได้ถูกไหมครับ แต่ถ้าหากว่าอีกอย่างหนึ่งเนาะที่จะเกิดขึ้นคือถ้าสมมติว่า time frame H4 กดตัวลงมาแค่ถึงตรงนี้สมมุติปึ๊บทำลายรับทำลายรับ ยกตัวขึ้นไม่ถึงรับเอ้ยไม่ถึงต้านเรา sell สมมุตินะ สมมุติเราไม่รอให้มันทำลายเลยเรามันแค่ทำลายตรงนี้ปั๊บเรายกตัวขึ้นเรา sell กดตัวลงมาทำลายรับถัดไป เราปิดเก็บกำไรใช่ไหมไม้ sell แล้วยกตัวขึ้นมาใหม่ไม่ถึงต้านเราก็ sell กดตัวลงมาทำลายรับถัดไป เราก็ปิด ยกตัวขึ้นไม่ถึงต้านเราก็จะ sell ทีนี้ประเด็นคือมันเด้งที่ไส้นี้แล้ว มันมีสิทธิ์ที่จะเด้งลงมาใหม่ไหม มันมีสิทธิ์ที่จะกลับลงมา ถ้ามันเด้งที่ไส้นี้แล้วไม่พอ มันมีสิทธิ์ที่จะกลับลงมาแล้วมาชนไส้นี้อีกทีหนึ่ง จากนั้นมาชนไส้นี้แล้วก็มีสิทธิ์ที่จะมาถึงตรงนี้ แต่ไม่ถึงรับนี้ แล้วจากนั้นถ้ามันมาถึงรับนี้ อันนี้คือมันเตลิดไส้แล้วใช่ไหม ถ้ามันมาถึงรับนี้ถูกไหมครับ มาถึงรับนี้ แต่ ไม่เอยมาถึงรับเอยไม่ถึงรับนี้เนาะ มาถึงเลยไส้นี้แต่ไม่ถึงรับนี้ จากนั้นถ้ามันไม่ชนรับ มันก็อาจจะสร้างจุดกลับตัวตรงนี้แทน ก็คืออาจจะทำ low มา ซึ่งถ้าคุณมีไม้ sell จากข้างบนแล้วคุณถือมาถึงข้างล่างคุณก็มีสิทธิ์ที่จะเก็บกำไรได้เยอะขึ้น ถูกไหม แล้วเสร็จปุ๊บถ้าคุณไม่มั่นใจว่าจะถือต่อ มันกดตัวลงมาไม่ชนรับ แล้วมันทำท่าจะสร้างจุดกลับตัวคุณก็แค่ปิดไม้ sell คุณ แล้วคุณก็รอให้จุดกลับตัวนี้สร้างสำเร็จสมบูรณ์ก็ได้ หรือสร้างแค่สำเร็จ เพราะฉะนั้นถ้ามันสร้างแค่สำเร็จปุ๊บ มันยกตัวขึ้น สร้างจุดกลับตัวแล้วใช่ไหม เปิดแท่งใหม่มากดตัวลงไม่ถึงรับ คุณก็สามารถที่จะ buy ได้ เพื่อคาดหวังให้มันยกตัวขึ้นไปชนต้านในแท่งถัดไป ก็คือยกตัวขึ้นชนต้านนี้ก่อนที่มันสร้างขึ้นมาปุ๊บ ไม้ buy คุณปลอดภัยหนึ่งระดับ มันย่อลงมาแต่ไม่ถึงรับอีก คุณก็สามารถที่จะ buy ได้อีก ซึ่งขึ้นอยู่กับว่า คุณกล้าที่จะ snowball เพิ่มไหม หรือพอร์ตคุณใหญ่พอที่จะรับความเสี่ยงเพิ่มไหม ถูกไหมครับ แล้วถ้ามันยกตัวขึ้นทำลายต้านอีก แล้วถ้าจะให้ดีกว่านั้นก็คือทำลายต้านถัดไปด้วยแบบนี้ เนี่ยไม้ buy คุณปลอดภัยแล้วสองไม้ แล้วคุณสามารถที่จะถือรอให้มันย่อลงมาอย่างนี้ก็ได้ ย่อลงมาเคลียร์ไม่ถึงรับ ยกตัวขึ้นทำลายต้าน ย่อลงมาเคลียร์ไม่ถึงรับ ยกตัวขึ้นทำลายต้านไปเรื่อยๆ แล้วสุดท้ายแล้วพอมันไป all time high ใหม่ คุณก็เลือกเอาว่าคุณจะไปขายที่ไปปล่อยที่ราคาไหน ก็คือมันจะยกตัวขึ้นไปถึงประมาณสัก77แต่ไม่ถึง 80 คุณก็ปิดได้ หรือคุณจะรอให้มันทะลุ 80 ไป ไปอยู่ที่ประมาณ 8 กว่า 83 84 85 86 87 ก็ได้ แล้วคุณก็ปิด ถูกไหมครับ เพราะว่าแนวต้านจิตวิทยาหลักร้อยไม่มี มันก็ต้องมีแนวต้านจิตวิทยาหลักสิบ เพราะฉะนั้นถ้ามันเตลิด 70 ไป คุณก็ไปเอาที่ 7 2 3 4 5 6 ได้หมด ถูกไหมครับ เก็บกำไร แล้วถ้าหากว่ามันทะลุ 80 คุณก็ไปปิดตรงที่ 8 1 2 3 4 5 6 7 ได้หมด ถูกไหมครับ ไปถึง 87 ก็ได้ ถ้าคุณคิดว่าคุณทนไหว ถูกไหมครับ อย่างอันเนี้ยถ้าสมมติมาถึง 77 คุณก็แค่ปิดที่ 77 ก็ได้ สมมตินะมันยกตัวขึ้นมาถึง 77 78 คุณก็ปิด เพราะว่ามันอาจจะยกตัวขึ้นมาถึงแค่นี้แล้วไม่ไปชน 80 ก็ได้ ขึ้นอยู่กับคุณว่าคุณจะตัดสินใจแบบไหนแล้วเลือกแบบไหนนะครับ อันนี้คือสิ่งสำคัญที่เราจะต้องรู้ เพราะว่ามันมีความสอดคล้องระหว่างกราฟอยู่เนาะ เราเล่นเป็นหลักใน time frame H4 แต่เวลาเราจะเล่นใน time frame H4 เราดูใน day ให้ชัดเจนด้วยว่าเราไม่ใช่การ follow buy follow sell ใช่ไหม เราไม่ได้ follow buy follow sell อย่างหนักใช่ไหมถูกไหมครับ เราดูใน time frame day ด้วย ถ้า time frame day อ่ะ สมมติว่า time frame day มันดันกดตัวลงมาเป็นแท่งแบบแท่งเต็มๆแล้วอ่ะ แล้วคุณยังไป follow buy follow sell สมมติว่ามันกดตัวลงมาเป็นแท่งเต็มๆแล้วคุณยังไป follow sell อ่ะ ต่อให้คุณไม่ได้ follow sell ใน H4 นะครับ เปิดแท่งใหม่มายกตัวขึ้น แต่ต่อให้คุณไม่ได้ follow sell ใน H4 นะครับ H4 เปิดแท่งใหม่มายกตัวขึ้นถูกไหมครับ คุณก็ไม่ได้ follow sell นี่ H4 ก็ยกตัวขึ้นแล้ว คุณก็ยังต้องดูเลยว่า time frame day อาจจะมีสิทธิ์ที่จะดึงไส้กลับหมดแท่งไหม เพราะว่าการยกตัวขึ้นของแท่งใหม่ใน H4 อ่ะอาจจะเป็น day เริ่มจะดึงไส้กลับหมดแท่งแล้ว แปลว่าแท่งใหม่ของ H4 ก็คือยกตัวขึ้นแล้วชนต้านก็เป็นไปได้ จากนั้นทำลายต้านเปิดแท่งใหม่มากดตัวลงเพียงเล็กน้อยแล้วก็บินต่อก็ได้ เพราะฉะนั้นถ้าจะ sell คุณก็ยังต้องดูเลยว่าคุณ follow sell ใน time frame day หรือเปล่า นะครับ นี่คือสิ่งสำคัญ เป็นไปได้นะครับ ถ้าคุณจะ sell เนี่ยคุณควรรอให้ day ทำลายรับจะดีมาก อย่างน้อยที่สุด อย่างเห็นไหมตรงเนี้ย ขนาดทำลายรับแล้ว เปิดแท่งใหม่มาอ่านได้ sell แค่หนึ่งรอบ แต่กดตัวลงมาไม่ทำลายรับถัดไป เปิดแท่งใหม่มายกตัวขึ้นถ้าคุณ sell คุณผิด เพราะว่ามันไม่ทำลายรับถัดไป แต่แท่งนี้ที่ทำลายรับ ยกตัวขึ้นทำไส้เรา sell ได้ติดไม่ติดอะไร แต่ day แท่งถัดไปไม่ทำลายรับ ยกตัวขึ้น sell แปลว่าคุณผิด ถูกไหมครับ คุณดูดีๆเห็นไหมดูดีๆนะครับ อันนี้คือความชัดเจน ความชัดเจนอยู่ตรงไหน แท่งนี้ทำลายรับได้ เปิดแท่งใหม่มายกตัวขึ้นเราจึง sell แต่กดตัวลงมาปุ๊บเราปิดไม้ sell แล้วเสร็จปุ๊บ มันทำลายรับไม่ได้ เปิดแท่งใหม่มายกตัวขึ้นเราสมควร sell ไหมครับ ไม่สมควรเพราะว่ายังไม่ทำลายรับด้วย ปิดเนื้อเทียนก็ไม่สำเร็จด้วยแต่จริงๆแล้วปิดเนื้อเทียนสำเร็จ กดตัวลงมาปิดต่ำกว่าไส้ของแท่งก่อนหน้าถูกไหมครับ จริง แต่ยังไม่ทำลายรับถัดไป ไม่ทำลายรับถัดไปเราก็ไม่ได้รีบที่จะ sell หนำซ้ำเราต้องรอดู price action ใน time frame ที่เล็กลงเพื่อที่จะหาจุดที่จะออกออเดอร์ด้วยซ้ำก็คือถ้า price action ฝั่ง buy นั้นถูกสร้างแล้วเราก็ต้องออกออเดอร์ฝั่ง buy ด้วย จากใน time frame H4 ก็ดี H1 ก็ดีถูกไหมครับ อย่าง H4 เนี่ยเมื่อวานอ่ะ เห็นไหมครับ แท่งที่มันยกตัวขึ้นไปทำลายนะครับ มันน่าเสียดายนิดนึงตรงอะไรรู้ไหมมันยกตัวขึ้นไปถูกไหมครับทำลายตรงนี้ ยกตัวขึ้นไปทำลายต้าน ต้านตรงนี้ แล้วเปิดแท่งใหม่มาเห็นไหมตรงนี้นะ แล้วเปิดแท่งเนี่ยแท่ง7 โมงเห็นไหมยกตัวขึ้นไปทำลายต้านได้ แล้วเปิดแท่งใหม่มากดตัวลงทำไส้ ถ้าใครได้จังหวะตรงนี้ถือว่าเป็นไม้ที่ดีมาก เพราะอะไรครับ คุณดูดีๆ มันทำลายต้านแล้วเห็นไหมครับ ปิดแท่งเทียนอยู่เหนือต้าน ถูกไหมครับทำลายต้านได้ เพราะฉะนั้นเปิดแท่งใหม่มากดตัวลงไม่ถึงรับ เราก็ buy นี่คือตามทฤษฎีเลยทำลายต้านได้เปิดแท่งใหม่มากดตัวลงเรา buy เห็นไหมครับ พอมันยกตัวขึ้นไปปิดแท่งเทียนอยู่เหนือต้าน อยู่เหนือไส้ด้วย อยู่เหนือต้าน all time high ด้วย ก็คือไส้นั่นก็คือต้าน all time high นั่นแหละ แล้วคุณก็สามารถที่จะปิดได้เลือกแล้วแต่คุณ แต่พอมันเปิดแท่งใหม่มายกตัวขึ้นทำลายต้านไหมมันไม่มีต้านให้ทำลาย แต่แค่คุณดูสิว่ามันจะสามารถเล่นยังไงได้ มันยกตัวขึ้นทำ high ไว้ที่ 3728ถูกไหมครับ จากนั้นดึงไส้กลับมาปิดแท่งเทียนที่ 3724 แล้วเปิดแท่งใหม่มาย่อลงมาเคลียร์ แต่ไม่ถึงไอไม่ไอถึงรับ แต่ไม่ถึงรับถัดไป ซึ่งจังหวะเนี้ยตอนที่ย่อลงมาเนี่ย เรา buy ได้จริงครับ แต่ขึ้นอยู่กับว่าคุณรับความเสี่ยงไหวไหม ถ้าคุณรับความเสี่ยงไหวแล้วคุณ buy มันก็ไม่ได้ผิดอะไรถูกไหมครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าคุณดูตรงนี้ไม่ออกว่าคุณจะกล้า buy ดีไหม คุณก็ต้องย่อลงไปดูใน time frame H1 ว่า time frame H1 คือการที่ แกล้งสร้าง price action การกลับตัวฝั่ง sell กดตัวลงทำลายมาหนึ่งรับ ถูกไหมครับ แล้วก็กดตัวลงทำไส้ ชนรับทิ้งไว้ด้วยชนรับทิ้งไว้ด้วย แล้วก็เป็นการหลอกว่าจะลงต่อ ถูกไหมครับ จากนั้นดึงไส้กลับ แปลว่าคนที่ buy ตรงนี้ไม่ได้เยอะมากพอที่กราฟจะต้องทุบลงมานะครับ ไม่ได้แปลว่าการที่มันจะชนล่อ buy แล้วมันจะต้องทุบทุกครั้ง ต้องดูด้วยว่าชนล่อ buy แล้ว มีคน buy เยอะพอไหม ถ้ามีคน buy เยอะพอมันจะมีจังหวะที่จะกดทุบลงมาอีกรอบหนึ่งเพื่อมาถึงไส้นี้ ให้คุณได้มีโอกาสได้ buy ด้วย แต่ไม่ถึงรับนี้ เพราะตรงนี้เป็นจุดบิน ถูกไหมครับ แต่ตอนนี้มันทุบลงมาตรงเนี้ยคุณสามารถที่ buy ได้ buy ได้ครับ แต่อย่างที่ผมได้บอกทุกจุดที่คุณ buy ตอนที่มันย่อลงมาจะชนรับก็ดีไม่ชนรับก็ดี คุณก็ต้องยอมรับความเสี่ยงในจุดที่คุณเลือกที่จะ buy เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าคุณต้องรู้อยู่แล้วว่าพอร์ตคุณรับไหวที่เท่าไหร่ ถ้าคุณเลือกที่จะ buy ในจุดที่มันเสี่ยงมากอยู่ตรงนี้ แต่สุดท้ายแล้วมันกำไรก็ดีไปครับ แต่ผมพูดอย่างหนึ่งขอให้ทฤษฎีที่คุณใช้ทำซ้ำได้ ขอให้ทฤษฎีที่คุณทำตามผมทำซ้ำได้ นั่นคือสิ่งสำคัญ ถ้าคุณสามารถที่จะ buy ที่ตรงนี้ แล้วสุดท้ายแล้วมันทุบลงมาแรงๆหนักๆ แล้วคุณก็ยังกลับไปแก้ไม้ได้ โอเค นั่นคือสิ่งที่คุณทำซ้ำได้ แล้วคุณสามารถเล่นได้ เพราะว่าคุณรู้ไซส์พอร์ตคุณดี คุณรู้ว่าคุณควรออกหลอตเท่าไหร่ดี คุณทำซ้ำได้แล้วคุณเล่นได้ แต่ถ้าหากว่าคนที่มีพอร์ตที่ไม่ได้แข็งแรงไม่ได้เยอะไม่ได้หนาพอ เขาอาจจะต้องรอให้มีการย่อลึกหนักๆสักครั้งหนึ่ง แล้วจากนั้นมาสร้าง price action การกลับตัวฝั่ง buy ใหม่แล้วเขาถึงจะรอให้มันย่อแล้ว buy เขาไม่สามารถที่จะตาม buy ไปอย่างนี้ได้เรื่อยๆก็กดตัวลง buy มันยกตัวขึ้นปิด กดตัวลง buy ยกตัวขึ้นปิด เพราะว่าในเวลาที่กราฟมันทุบหนัก แล้วก็ทุบเคลียร์ละเอียด คนเหล่านี้จะเป็นคนที่ไม่สามารถที่จะแก้ไม้ได้ แล้วหนำซ้ำเผลอๆพอร์ตแตกด้วย ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นคนที่มีพอร์ตน้อยต้องรอให้มันมีการย่อลึกหนักๆก่อนรอบหนึ่ง จากนั้นสร้าง price action การกลับตัวฝั่ง buy ใหม่ แล้วยกตัวขึ้นชนต้าน เปิดแท่งใหม่มากดตัวลงเขาก็จะ buy อันเนี้ยดีนะครับ เพราะว่าคนที่มีพอร์ตเล็ก เขาไม่สามารถที่จะแบบย่อ buy ทุกแท่ง เพราะว่ามันมีความเสี่ยงที่จะทุบเมื่อไหร่ก็ได้ ถูกไหมครับ ก็อย่างกรณีอย่างเงี้ยย่อให้เรา buy โอเค ถ้าเป็นคนมีพอร์ตใหญ่ก็ buy ได้ครับ ถูกไหมครับ เรา buy ก่อนถึงรับมันชนรับเราก็จะ cut ไม่ cut ก็อยู่ที่เรา เพราะว่าบางทีมันก็คือชนรับ ไม่มีคน buy มาไม่เยอะ มันก็ดึงไส้กลับแล้วก็ยกตัวขึ้นได้ ถูกไหมครับ แล้วมันก็ทำ high ไส้ไปเรื่อยๆด้วย เท่ากับว่าชัดเจนนะครับไส้ยกสูงขึ้น เห็นไหมสุดท้ายก็ยกตัวขึ้นชนต้านแล้วก็เบรก เพราะว่าใน time frame ใหญ่ยังสร้างจุดกลับตัวฝั่ง sell ที่สำเร็จสมบูรณ์ไม่ได้ เพราะฉะนั้น time frame เล็กก็อาจจะแค่เป็นการกดตัวลงมาเคลียร์ให้เราได้ไม้ buy ซึ่งเราจะได้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเราขึ้นอยู่กับพอร์ตเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็มีเรื่องมาฝากเพียงเท่านี้เนาะก็มาฝากชี้แจงแล้วชี้แนะนะครับ เล่นยังไงให้รอดเล่นยังไงให้ปลอดภัยนะครับ ไม่สำคัญหรอกครับว่าคุณจะต้องได้กำไรตลอดเวลาไม่สำคัญหรอกครับว่าคุณจะต้องได้กำไรเยอะในคำคำเดียว ถ้าหากว่าสุดท้ายแล้วคุณจะได้กำไรมาดีแค่ไหนก็ช่าง แล้วคุณจะมาแพ้สักวันหนึ่งที่แพ้ไปหมดเลย มันไม่คุ้ม เพราะว่า logic mindset คุณก็ไม่ได้ถูกซ่อมแซมนะครับ การเทรดให้อยู่รอดได้นานที่สุดคือ logic mindset ต้องถูกซ่อมแซม แล้วใช้ในหลักที่ถูก แล้วคุณจะอยู่ในตลาดให้ได้นานที่สุด ไม่ใช่ว่าคุณเติมได้กำไรแล้วไปใช้ชีวิต เสร็จปุ๊บเติมเทรดได้กำไรไปใช้ชีวิต เสร็จปุ๊บพอวันหนึ่งคุณมาเล่นแล้วคุณแพ้จากการที่ตลาดมันเอาจริง คุณก็เท่ากับว่าคุณก็ต้องไปหาทุนมาใหม่ แทนที่คุณจะได้ทุนใช้ทุนอันเดิมนี่แหละ ด้วย logic mindset ที่ถูกกำไรไม่ได้เยอะ แต่คุณสามารถหาเงินได้ต่อเนื่องเรื่อยๆ ปั้นพอร์ตจากพอร์ตเดิมเป็นเท่าไหร่ก็ช่าง ขึ้นไปเป็น 3 เท่า 5 เท่า 10 เท่าก็เป็นไปได้ แต่ด้วย logic mindset ที่ถูกต้อง แล้วการเทรดที่แม่นยำนะครับ อันนี้จะดีที่สุดนะครับ ไม่ใช่การที่จะไป buy ตรงไหนก็ได้ sell ตรงไหนก็ได้ ไม่เนาะการ over lot นั้นสามารถที่จะชนะได้ครับ แต่คุณไม่ได้ชนะได้บ่อย คุณไม่ได้ทำซ้ำได้นี่ คุณชนะ 5 ครั้งคุณมาแพ้ครั้งที่ 6 คุณก็แพ้หมดตัวได้เหมือนกัน เพราะว่าการ over lot เวลาคุณแพ้แล้วคุณไม่เลือกที่จะ cut แป๊บเดียวมันก็กินพอร์ตคุณหมดแล้ว ถูกไหมครับ เพราะเวลาคุณจะ over lot อ่ะมันคือ over lot เพื่อหวัง scalping ถูกไหม300 จุดเงี้ย ซื้อ1หลอด300 จุดก็อยากได้แล้ว300 ดอล300 ดอลก็10,000 บาทก็หวังแบบนี้ไปเรื่อยๆ แต่สุดท้ายแล้วเวลาคุณแพ้อะแล้วเวลามันลากคุณหรือมันเบรกทีเดียวอ่ะพอร์ตคุณแทบจะเอาไม่อยู่เลย เพราะฉะนั้นระมัดระวังกันด้วยเนาะสำหรับวันนี้ผมก็มีเรื่องมาฝากเพียงเท่านี้ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์คอมเมนต์และแชร์ให้ด้วยนะครับ คลิปนี้หรือช่องนี้ไม่ได้มีการเรียกเก็บเงินค่าคอร์สค่าสอนแต่อย่างใดหรือมีค่าใช้จ่ายใด ๆ เลยนะครับ ถ้าหากว่ามีคนแอบอ้างอิงว่ามาจากช่องผม แล้วไปเก็บเงินค่าคอร์สค่าสอนพวกคุณ ก็รู้ไว้เลยนะครับ ว่านั่นคือมิจฉาชีพ ไม่ใช่ตัวผมเพราะผมไม่ได้เก็บเงินเนาะแล้วถ้าอยากสนับสนุนก็สนับสนุนสินค้าที่หน้าช่องต่อๆได้นะครับ ผมมีของปักไว้อยู่ อันนั้นคือวิธีสนับสนุนเท่าที่คุณทำได้นะครับ แต่ไม่ต้องจ่ายเงิน ไม่ต้องมาซื้อของผมเองไม่ต้องมาซื้อคอร์สจากผม ไม่ต้องมาเสียคอร์สแพงๆเพื่อที่จะเรียนนะครับ เพราะความรู้นี้ผมให้ฟรีนะครับสำหรับวันนี้ผมก็มีเรื่องมาฝากเพียงเท่านี้แล้วเนาะแล้วก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ